สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราD2K Family นะคะ วันนี้เราจะมาทำพิซซ่า
พิซซ่าหน้าอะไรครับ
พิซซ่าหน้าฮาวาเอียน
โอเค
แต่มันต้องมีชีสด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุง สำหรับการทำหน้าพิซซ่าเลยนะ
อยู่ฝั่งนี้เลย
โอเค ไปเลย แล้วต่อไปก็จะเป็นหน้าพิซซ่าของเราอุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมี
นี่มีแป้งของเราด้วย
ใช่ มีแป้งพิซซ่าที่เราซื้อมาจากที่แมคโครนะ
อันนี้ แป้ง
แล้วก็จะมีซอสมะเขือเทศเข้มข้นแล้วก็นี่อะไรครับ
และอันนี้ก็ ซอสมะเขือเทศเข้มข้น นี่ pineapple
ใช่ pineapple หรือสับปะรดนั่นเอง และอันนี้นะครับ
แฮม
แฮม และนี่นะครับ
ไส้กรอก
และนี่นะครับ
ชีส
ชีสคือ
นี่มันคืออะไรนะ
มอนซาเรลล่าชีส แต่วันนี้เราไม่มีเบคอนนะ เราก็เลยใช้เป็นไส้กรอกแทน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลงมือแต่งหน้าพิซซ่ากัน
ใช่
โอเค น้องเดวิด เอา
นั่นแหละ
ซอสมะเขือเทศทาเลยครับ
เรารู้จักเยอะหน่อย ชีสปีดโอ ดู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  ดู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  ดูดู แต่แป้งของเราก็อาจจะ มีเยอะนิดนึงนะ
มันเลยขอบไปแล้วลูก
เนี่ยมันเลยขอบไปเลือกอันอื่นแล้ว
หนูใช้นี้ตักแล้วอันนี้ใช้นี้เกลี่ยสิครับลูก อันนี้เกลี่ย
จะใช้ด้านที่มันไม่แหลมกว่า น่ากินเลย น่ากินเลย ป๊าป๊าอยู่ในห้อง ป๊าดูทีวี แล้วก็จะบอกทำไมนะ นี่ทาให้ทั่วเลย ทาให้ทั่วเลยใช่ไหมคะหมา
ใช่
ว่าชีสเมื่อไหร่จะโรย นี่แต่ใครจะซื้อมันแบบไหนก็ได้นะเนี่ยแต่อันนี้เราซื้อมันเป็นแบบนี้
แล้วต่อไป
หนักเลย
โร
นี่ชีส
ยแฮมก่อนครับ
อะไร
แฮม
ชุบ ชุบ เนี่ยดูโรยเป็นวงกลมเลย มันก็จะสวยงามของมันด้วย อ่ะเปิดนิ้วดูด้วย นี่ไง นี่ไงเสร็จแล้ว ชุบ เอามา
ใส่ไปอีกครับลูก
เอาอีกอ่ะ มาม่าคิดว่าดูทำเหมือนนาฬิกาไหม
ใส่ไปเยอะๆเลย
เยอะๆขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ต้องขนาดนั้น เรื่องงงแล้วใส่ เยอะขนาดนั้นเลย
ต่อไป ใส่ไส้กรอกหน่อย
ชุบชุบชุบ ชุบชุบชุบ ชุบ
แล้วก็ต่อไป pineapple
ไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวไปแป๊บเดียวแป๊บ
ก่อนที่เราจะทำอาหารต้องล้างมือให้สะอาดเรียบร้อยกันนะ
ใช่ต้องล้างมือด้วย จริงๆจริงๆก็สามารถไปจับอะไรสกปรกมาต้องล้างมือใหม่ แล้วก็ใส่ชีส
ขั้นต่อไปคือการใส่ชีสโรยไปเลย
ใส่ชิ้นให้เยอะๆเลยนะ ว่ามันจะก็จะยืด นี่หยิบเป็นกำเลย นี่เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะ พิซซ่าของเราเดี๋ยวเราไปเตรียมรออบกันเลย